สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่1084เริ่มต้นเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่ซาโบเขานั้นได้บุกเข้ามาแล้วก็จัดการเหล่าทหารยามซึ่งในตอนนั้นเนี่ยซาโบเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับบอนนี่ที่เธอนั้นจะมาช่วยเหลือคุมะเหมือนกันหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินทางร่วมกันเพราะมีเป้าหมายเดียวกันนะฮะ ซึ่งในระหว่างทางในตอนนั้นเหล่าทหารยามเนี่ยก็ได้วิ่งตามมาซาโบแล้วก็บอนนี่ในกำลังซ่อนตัวพร้อมกับการสือที่ใช้การในบินคาบกุญแจมาให้ซาโบในตอนนั้น แต่ภาพกลับมาที่ราชาคอบบ้าที่ได้เข้าพบพระผู้เฒ่าในตอนนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ราชาคอบบ้าเนี่ยเข้ามาเพื่ออยากถามเรื่องราวอะไรบางอย่างโดยที่ราชาคอบบ้าเนี่ยก็ได้เริ่มเกริ่นนะว่าสมัยก่อนเนี่ยรัฐบาลโลกนั้นถูกก่อตั้งด้วย20กษัตริย์และเหล่ากษัตริย์พวกนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เมริจัวจนวันเวลาผ่านไปพวกเขานั้นก็ได้กลายเป็นเผ่ามังกรฟ้าแต่ว่าเหล่ากษัตริย์พวกนั้นก็จะมีแค่19อาณาจักรเท่านั้นเพราะว่าที่อาณาจักรอาราบาต้าเนี่ยราชินีลิลลี่เนี่ยเลือกที่จะอยู่ต่อที่อาราบาต้ามันก็เลยทำให้ตลอดมาอาราบาต้าเนี่ยเป็นประเทศแห่งเดียวที่มีนามสกุลของเรา20กษัตริย์อยู่ที่นั่นแต่ว่าราชาคอบบ้านั้นมีเรื่องราวบางอย่างที่ยังสงสัย นั่นก็คือเหล่า20กษัตริย์พวกเขานั้นสร้างบัลลังก์ของความว่างเปล่าขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใครนั่งและพวกเขานั้นก็ได้ทิ้งอาวุธไว้หน้าบัลลังก์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นราชินีลิลลี่ที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เนี่ยก็น่าจะกลับไปที่อาราบาต้าแต่ว่าตามบันทึกที่ผ่านมาตลอด800ปีนะมันกลับไม่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับราชินีลิลลี่ที่อยู่ที่นั่นสักนิด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าราชินีลิลลี่นะในตอนนั้นเธอนั้นไม่ได้กลับมาที่อาณาจักรอาราบาต้าใช่ไหม โดยที่คำพูดของราชาคาบ้าหมดนี้เนี่ยท่านอิมเนี่ยก็ได้รับฟังผ่านแมลงสื่อสารได้เหมือนกัน แต่ว่าห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้ตอบกลับไปนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยพวกเขาไม่รู้เลยสักนิดเพราะว่าเรื่องราวพวกนี้มันอยู่ในอดีต ราชาคาบ้านั้นก็ได้ถามคำถามต่อไปนะว่าถ้างั้นฉันขอถามหน่อยนะว่าดีนั่นคืออะไรเพราะว่าความจริงแล้วทุกคนของพวกเราเนี่ยมีข้อความจากราชินีลิลลี่จาก800ปีก่อน แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้นี่ก็ถูกตัดบทแล้วก็ตัดภาพไปที่ชื่อเราชีที่ถูกคุมาในใช้โซ่นั้นจับตัวเธอไว้ เหล่าพี่น้องชื่อเราชีนี่ก็เลยจะเข้ามาช่วยแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยคุมาเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีเอาไว้และพวกเขาเนี่ยก็ถูกเตือนนะว่าถ้าเกิดทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็มันจะต้องเกิดเรื่องใหญ่กับพวกนายแน่แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไซและก็เลโอเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีใส่ชาลอตโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องราวพวกนั้นสักนิด คุมาเนี่ยก็เลยจะโจมตีใส่พวกเขาแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมอลลี่เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาล็อกตัวคุมะพร้อมกับพาคุมะได้หนีไปต่อหน้าต่อตา และหลังจากนั้นในภาพสุดท้ายเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่ราชาคาบ้าซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขานั้นทั้งตกใจและก็ตกตะลึงเพราะว่าจู่ๆท่านอิมเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวมาและเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ความว่างเปล่าพร้อมกับพูดขึ้นมานะว่าราชินีลิลลี่ และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคและเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ